เอาละครับตอนนี้กลับเข้ามาสู่วายคอนเทนต์เอกอันชาแนล
ทำเป็นภาพนิ่งกันเลยพี่ ภาพนิ่งนะครับ
แต้มเท่าไหร่ครับ ยอด
3 2 1ทีนึงครับที่แทนเสียเป็นหน้าได้
4-2
ครับพี่ได้ไหมพี่ ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
นั่นไงคิดเหมือนกูเลย
เมื่อกี้ได้สัญลักษณ์โอ้โหชอบ
เดี๋ยวผมอ่านผมบอกก่อนนะฮะ เดี๋ยวเสื้อรุ่นนี้จะทำให้นะฮะสำหรับคนที่สั่งนะครับ คนที่สั่งคือขอรูปตัวเองหนึ่งรูปครับ
สรรพคุณ
ผมจะทำให้อย่างเงี้ยคนที่สั่ง หนึ่งตัวหนึ่งคนหนึ่งรูปครับ เตรียมตัวฮะ ต้องจูน
มาแล้วครับบาสอยู่ที่ลุงจานะครับ แต่ที่พี่หมู2คะแนน
เป็นเหมือนกูเป็นที่กูบอกมึงอะ
6-2ใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮียส่งเปล่า
นึกว่ามาช่วยกด <laughs> เราเล่นพี่เราเล่น
พี่ต้องทำยังไงวะบอล
6-4แล้ว6-4
เล็กๆน้อยๆทำเลย
แล้วบาสอยู่ที่ลุงจา จาต่อยไปเก่งเก่งใส่3คะแนน เลี้ยงมาโดยลุงโคบี้ ลุงโคบี้ส่งไปที่ฮัท ใส่ไป2คะแนน ไอ้เฮียลืมถ่ายเลยโมตภาค เอ้ยกาด นักบาสคอนเทนต์ครับนักบาสคอนเทนต์ ลุงโคบี้จ่ายมาที่ โอ๊ตของเราเอ้ยน้องนิชชื่อทำแต้มไปนะครับ2คะแนน ขึ้นนำเป็น8-2เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นขออนุญาต stop Rebound โดยต้นพาบอลขึ้นมานะครับ มองซ้ายมองขวา มองไปข้างหน้ามองไปที่โอ๊ตส่งมาที่โอ๊ตโอ๊ตจะทำไง ส่งมาที่ฮัทฮัทกลับไปที่ต้น อ้นใส่ไป2คะแนนไม่ลง rebound โดยน้ำหมู น้ำหมูส่งมาที่ลงจาจาส่งกลับมาที่น้ำหมูน้ำหมูใส่2คะแนนไม่ลง โอ้ยน้ำหาย ฮัตใส่ไป2คะแนน ขึ้นนำเป็น10-8ตอนนี้บาสอยู่ที่ลุงจานะครับนักบาสอารมณ์ดีของเรา ส่งไปที่การ์ดการ์ดเข้าไปการ์ดเข้าไป reverse 2คะแนนตามเป็น10-8นะครับ บาสอยู่ที่น้องนิชี นิชีส่งให้ใครไม่รู้ ขอโทษครับ
เขาก็จะด่ากันสองคน เหมือนกูบอกมึงอ่ะส่งให้กูเองเน็ตส่งให้เองทีนึง
test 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 ตอนนี้บาสอยู่ที่ลุงจา ปิด auto-tune ยังไงวะ โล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  สวัสดีครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่10เท่า เท่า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  โลโลโล เทปตู้บังกล้องครับเทปตู้บังกล้องเทปตู้บังกล้องนะฮะ
แล้วเมื่อกี้ดี เชื่อยังก็ฝากกูเดี๋ยวกูให้พี่เอกพี่อันเองมึงมีหน้าที่ยิง
ต้นใส่ไป 2 คะแนน
มึงเล่นกับกู
12-10
มึงเล่นกับกูพี่เอกพี่อันเขาเล่นด้วยกัน
รับนำ
ใช่เราเล่นกัน3คนถูกป่ะเราพยายามเล่นกัน3คน
แล้วเขาไปคุยกันเอง
ให้เขาเคลียร์กันเอง เพราะอย่างน้อยอะถ้าเราเล่นเองเราพลาดใช่ป่ะ
การใส่โฟร์ทีไม่ลง
เราบ่นกันเอง นู่น
อีบาวโดยต้นส่วนมาที่ฮัท
มันจะเกม
แล้วกูพากช้าไปปะเนี่ย
แล้วก็มันจะมีคนดูดมาตามกู
ฮัทซ้ำดาบ2ไม่ลง
ถ้าพี่เล่นดูดตัวประกบอย่างเงี้ยสังเกตดิมันจะมีคนตามกูไม่หนึ่งก็สองคน เสมอ สมมติถ้า แล้วนึกภาพสมมติว่าพี่ดูด
จมูกพงเทพใส่ 2คะแนน
คนดูดสองคนใช่ป่ะแล้วเขาถ้าเองสามารถจ่ายให้พี่ได้แล้วเองหาที่ว่าง
อีบาวได้เราลุงน็อต ลุงน็อตทำบาสหายเรียบร้อยลูกนี้2คะแนน
แต่ถ้าเองสมมติว่าพี่โดนปิดสอง เองว่างยิ่งพี่บอกเข้ามือกูเลย แล้วไม่ต้องไปซื้อ กูหาเหี้ยเวลาออกตัวออกพร้อมกันเลยสองคน
ไปที่เดียวกันด้วย
มึงไปคนละที่กันเลย
ไปที่เดียวกันด้วยประเด็น
คือพี่เข้าใจปะเวลาผมออกตัวไปแล้วผมก็ไม่อยากเบรกไงจังความเร็วไม่งกำลังได้
ใช่ แล้วมันก็จะหันหน้าไปมึงมาตรงกลางเว้ย
บอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจน
แล้วตอนแรกนะผมกะว่าแบงค์มันต้องหยุดตรงนั้นใช่ป่ะผมก็เลยวิ่งกลับหลังไอ้เหี้ยวิ่งมาที่ทางทั่วลานเลย
สองแต้มเหรอ ขอโทษครับ
จดแล้วไม่หาจริง
การ์ดใส่ไป2คะแนน
สอง
ขึ้นมาเป็น14เท่า
สี่เท่าสี่เท่า เว้ย
ฮึบฮึบ
เว้ย
แต่เส้นนั้นแบบแบงค์เราลายเดียวเราลายเดียวกันแบบใจตรงกันแบบสุดยอดไม่พี่คิดดูดิมันฮาขนาดไหน
เอาไงครับเอาไงครับลุงโคบี้ของเรา
ใช่
ผมจะหยุดตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมคิดว่าแบงค์มันจะหยุดผมก็เลยวิ่งต่อแบงค์ก็วิ่งตามแล้วพอผมตัดมาฝั่งนี้ผมเห็นแบงค์วิ่งมาผมจะวิ่งกลับเยี่ยวิ่งกลับพร้อมกันอีกก็ฮาเลย
มาเจออีก
จัดไปโอ้ลูกนี้ต้องทำแต้มต้องทำแต้ม
เออสอง
ขึ้นนำเป็น16-14
โอ้สี่ฮะ สองบ้านไกลนี่หว่าใช่ป่ะสองบ้านไกลนี่ เพราะนานๆเนี่ยที่บ้านสายนี้ทีนึงนะเว้ย
ไม่ ได้งานมาเอ้ยบอกว่าเฮ้ยให้พี่ปิ๊กลางานไปทำงานกับ
เอ้ย
ตลาด
โอ้
24 27 ธันวา
technical foul
24 25 26 27ใช่สี่
เบอร์23มาเบอร์23
บอกเอ้ยเนี่ยเราได้ด็อกเตอร์มาทำงานให้ เคไม่ต้องบอกใครก็ได้
มึงเอาความมั่นใจไหนเอาตัวมาทำงานวะ
แล้วบอกพี่ปิ๊กช่วยผมหน่อยพี่ผมไม่มีอะไรเลยนะ
มีคิวว่างด้วยวะ
ผมไม่มีสหายจริงกับผม
ไม่น่ามีคิวว่างนะตัวเนี่ย บอกกูดิกูลาได้
บอกพี่วันละ900หัก 3% พี่ เคไม่น้อยนะหักอีก
900 เหรอเฮ้ย
900 หักด้วย
จริงๆไม่ได้เว้ย จริงกฎหมายต้อง 1,000
เพราะว่ามันต้องพันหนึ่ง
เอ้ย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 โอ้ยการ steal ได้นะครับขึ้นมา
900 ก็น้อยคือน้อยแล้วทำฟรีแลนซ์อ่ะ มัน10 กว่าชั่วโมงนะเว้ยปิ๊ก
ส่งมาเกียงเกียง
ปกติ
เกียงทำลงไป2คะแนน
ไอ้พี่รู้จักไอ้
นักบาสคนนี้ชอบหนีเมียเที่ยวนะครับคนนี้
หลุมนั่นแหละ
ทำแต้มเมื่อกี้ครับชอบหนีเมียเที่ยว
900รอ20 วันนะ ไม่คุ้มนะ
ไอ้ ที่มันโพส
โอ๊ต3 คะแนนเอ้ย
เฮ้ยมองกล้องเลยเฮ้ยยิ้มได้ยิ้มเอายิ้มหน่อยแต่จริงเข้าก็ยิ้มได้อย่าไปเครียดเครียด
ไอ้ที่มันโพสเฟซหาคนบอกว่าไอ้คนที่ทำอยู่ติดโควิด เลยมาไม่ได้ ก็เลยโอเค
ของพี่ตอนนี้มีแต่โพลีแคสเลย อย่างจริงๆแล้ววันนี้ก็มีเซตที่ เซ็นทรัลเวิลด์ข้างบนชื่อห้างกูลืมไปแล้วข้างบนแบบที่ไม่พอ
โอ้ ยทำไมง่วงจัง
ไองานเอ็กโปวะ
แล้ว ก็มี 2-3 เดือนหน้าที่ตรงลาซานน่ะ
2คะแนนโดยลุงจานักบาสอารมณ์ดี
นั่นแหละ
ลุงจา
บอล
ลุงจา
ฟังโพลีแคสป่ะ
ฮะ
ฟังโพลีแคสป่ะ
ไม่รู้
ฟังโพลีแคสหรือเปล่า
งานสุดท้ายของปีอ่ะ
ฟังหรือเปล่า
ผมคือ 24 27
ร้องไงอ่ะ
ที่เราพบกันใหม่อะไรเนี่ย
อ๋อฟังเคยฟัง
กูทำคอนเสิร์ตเดือนหน้าได้ใหม่มาแจก
ที่ดนตรีมันแนวแนวหน่อยอ่ะ
เก่าๆอ่ะ
โหพี่
แคท
ไม่ใช่แนวนี้มีฮิปฮอปอย่างเดียว แต่ก็ฟังไงแต่ว่าไม่ได้ฟังทุกเพลงไง
เอา
อ้าว
คอนเสิร์ตมันเริ่มกลับมาแล้วเว้ยทำคอนเสิร์ตไทยก่อนช่วงเนี้ย ความซวยคือตอนนี้ใครไปบิ๊กเมาน์เทนนะฮะแล้วโดนกลับมาก่อนนะฮะ
ไอ้ปิ๊งตอนที่ยังจัดใช่ไหม
ยกเลิกไปแล้วฮะ
ยกเลิกไปแล้ว
ก็ทีมบริษัทแล้วไงกลับมาหมดแล้ว
ได้ตังค์และค่าจ้างอยู่
ได้แค่ประมาณ
ลุงจาจะทำไงนะครับนักบาสคนนี้สาย assist อย่างเดียว
ไม่เริ่มมันก็ไม่เข้า
หันกลับมายิ้ม
ถ้าเราเป็น staff ไง
แค่ว่าค่าชดเชย
ถ้าเราเป็น staff อะได้ก็คือว่าโชคดีแล้ว
steal บอลโดยน้ำหมูพงเทพ
ได้
น้ำหมูส่งไปลุงจาลุงจาส่งไปการ
ที่ค่าพี่ปิ๊กผมที่ทำงานเป็น
ไม่ลง ไม่ลง
เฮ้ยไม่ไกลเกินใจหรอกบอสอย่างนี้
ลุงจาครับลุงจามองกล้องหน่อยครับลุงจา นี่ เลไม่ลง มีฟ้อง
เออ